สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มิวก็จะมาทำตู้ไอติมผัด DIY กันค่ะ ซึ่งพี่มิวจะใช้งบแค่ 300 บาทเท่านั้นเองค่ะน้องๆ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะน้องๆ น้องๆต้องหาลังโฟมแบบนี้มาให้ได้ก่อนนะคะนี่ แล้วก็ขั้นตอนที่2เราก็ต้องมาเจาะฝาแบบนี้กันค่ะ เพื่อทำรูเป็นล็อกรูเตานะคะ ค่ะ ซึ่งรูที่น้องๆเจาะนะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่กระทะของน้องๆนะคะ จะเอาแบบก้นลึกลงไปเลยแบบขนาดนี้ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใครๆที่ชอบแบบพอดีตูดอยู่ข้างบนก็เลือกขนาดนี้ก็ได้ค่ะ พอเราตัดลังโฟมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาประกอบตู้ทำไอติมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปใน ลังโฟม โต๊ะที่พี่มิ้วนำมาวางนะคะ ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการทำความเย็นเลยนะคะ ก็ที่เอามาวางนี้ก็เพื่อให้มันสูงขึ้น เพราะว่าลังโฟมมันลึกนะคะ เดี๋ยวพี่มิวจะเทิร์นโฟมไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อให้ สูงขึ้น แล้วพี่มิวก็จะใส่ไดไอซ์ค่ะสำหรับน้ำแข็งแห้งนะคะน้องๆ น้องๆห้ามใช้มือเปล่านะคะ สัมผัสโดยเด็ดขาดค่ะ ไม่งั้นมือจะพองนะคะ แล้วก็ต้องอยู่ในสถานที่ที่ถ่ายเทอย่างนี้นะคะ เพราะน้ำแข็งแห้งนะคะ คือคาร์บอนไดออกไซด์อัดแท่งนะคะ ถ้าเราอยู่ในห้องที่อับนะคะ เราก็จะหายใจไม่ออกค่ะ ค่ะ พอเราเรียงน้ำแข็งแห้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะนำฝาโฟมนะคะ ที่เราตัดไว้มาครอบเลย แล้วก็นำกระทะที่เราเตรียมไว้นะคะ มาใส่รูที่เราตัดไว้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่มิวจะทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อให้กระทะเซ็ตตัวค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำไอติมผัดกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ กระทะเราก็เย็นได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาทำไอติมผัดกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่มิวจะลองใช้เป็นโยเกิร์ตก่อนนะคะ เพราะว่าผงแป้งของเรายังไม่มาค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้พี่มิวใช้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นไหม มาเริ่มเลย
Flies in the buttermilk shoe, fly shoe. Skip to my loo, my darling. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
ที่พี่มิวทำแค่ตรงกลางนะคะ เพราะว่าความเย็นของเราอยู่แค่ตรงกลาง เพราะว่าน้ำแข็งแห้งเรามีน้อยค่ะ มันหมด
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the
ตอนนี้ไอติมผัดของเราก็เป็นน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นรูปกันค่ะ
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Skip to my loo, my
เดี๋ยวพี่มิวจะใส่ปีโป้ลงไปด้วยนะคะนี่
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Loo, skip to my loo, my darling.
ได้เวลาสับปีโป้กันแล้วค่ะน้องๆ ตอนนี้ไอติมผัดของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ แต่ว่าพี่มิวจะไม่ได้ม้วนนะคะ พี่มิวจะตักแกะใส่แก้วชิมเลยค่ะ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there, everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a pig, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.
ตอนนี้ไอติมผัดของพี่มิวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่น่ากินไหมคะน้องๆ ถ้าว่างๆน้องๆก็หัดลองทำกันดูบ้างนะคะ แต่ต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตรายเอา เดี๋ยวพี่มิวลองชิมเลยดีกว่า อร่อยมากๆเลยค่ะน้องๆ
And on his farm he had some ducks,
สำหรับเทปนี้พี่มิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had some sheep, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O.